หลวงพ่อครับ ผมจดลงในกระดาษแล้วครับว่า ตั้งนะโมสามจบ นะโมในที่นี้หมายถึงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับ ท่านพระครูทวงคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรจากหลวงพ่อเกษม เอาล่ะ เมื่อตั้งนะโมสามจบแล้ว ก็จดตัวคาถา ซึ่งมีอยู่7คาถาด้วยกัน ผมจะบอกช้าๆ คุณจะได้จดทัน แล้วท่านจึงบอกให้ท่านพระครูจดลงในกระดาษดังนี้ โย อริโย มหาเถโร อรหัง อภิญญาธโร ปฏิสัมพิทัปปโตวะ เตวิชโช พุทธสาวโก พหูเมตตา ทิวาสโน มหาเถรา นุสาสโก อมตะตัญเยวะสุชีวติ อภินันที คุหาวนัง โส โลกุตตโรนาโม อัมเหหิ อภิปูทิโต อิทะ ฐานู ปมาคัมมะ กุสเลโน นิโยชเย ปุตตะเมวะ ปิยังเทสิ มัคคพลัง วะเทสติ ปรมสารี ริกธาตุ วชิรัญจาปิวานิตัง โส โลเก จะอุปปันโน เอเกเน วะหิตังกโร อยังโนโข ปัญญลาโภ อปมัตโต อเวตโพ สาธุกันตัง อนุกริสามะ ยังวเร นะสุภาสิตัง โลกุตตโร จะมหาเถโร เทวตา นระปูชิโต โลกุตตระคุณังเอตัง อหังวันทา มิตังสทา มหาเถรานุภาเวนะ สุขังโสถีภวันตุเม ท่านพระครูจดเสร็จแล้วจึงอ่านทวนให้หลวงพ่อเกษมฟังอีกครั้งหนึ่ง ผู้สูงวัยกว่าชมว่า ดีมาก จดได้ไม่ขัดตกบกพร่องเลย คุณอ่านแล้วเชื่อเหมือนที่ผมเชื่อหรือเปล่า ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร คือพระอุตระที่มาเผยแผ่พระศาสนา ยังดินแดนสุวรรณภูมิ กับพระโสนะ ผมเชื่อตั้งแต่ยังไม่ได้อ่านนะครับหลวงพ่อ ทว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ พอผมเดินธุดงค์กับท่านได้ใกล้ชิดท่านก็ยิ่งรู้สึกว่าท่านมีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนคนธรรมดา ผมไม่เคยเห็นท่านฉันภัตตาหาร เห็นแต่บาตรของท่านก็เลยคิดว่าท่านต้องเป็นพระอุตระ ก่อนหน้านี้คุณได้รับรู้เรื่องราวของท่านหรือ ครับ ตอนผมบวชใหม่ๆผมเคยไปพบท่านที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งปัจจุบันพื้นที่บริเวณนั้นถูกน้ำท่วมหมด เพราะเขาสร้างเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้น ผู้ใหญ่บ้านที่พาผมไปอายุ 84 ปี เดี๋ยวนี้เสียชีวิตไปแล้ว หากยังอยู่ก็คงอายุ 105 ปี แล้วท่านจึงเล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้หลวงพ่อเกษมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมทั้งลงความเห็นว่า รูปร่างหน้าตาของท่านขณะนี้ กับที่ผมเห็นเมื่อ20 ปีก่อนไม่ผิดกันเลยแม้แต่น้อย ผมดำสนิทไม่มีหงอกแม้แต่เส้นเดียว และที่สำคัญคือ ท่านรู้อดีตรู้อนาคตโดยเฉพาะเรื่องราวในอดีต ท่านบอกผมว่าท่านเคยให้กรรมฐานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของท่าน คุณเองก็รู้อดีต รู้อนาคตเหมือนกันไม่ใช่หรือ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคุณ ธรรมะเป็นปัจจตัง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ใครประพฤติใครปฏิบัติก็สามารถรู้ได้เฉพาะตน เรื่องอย่างนี้ทั้งคุณทั้งผมก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ต่อไปในอนาคต พระสงฆ์องค์เจ้าเขาจะไม่นิยมปฏิบัติกัน ไม่อบรมกายไม่อบรมจิต เขาก็เลยเข้าไม่ถึงธรรม ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไปติดในวัตถุ หลงไหลในลาภสักการะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาเองก็ไม่เข้าถึงจุดหมายของชีวิต แล้วก็ไม่สามารถนำประชาชนเข้าถึงได้ เรียกว่าไม่ได้ทั้งอัตตหิตะสมบัติ และปรหิตะปฏิบัติ แล้วก็เลยพากันเวียนว่ายวกวน อยู่ในสงสารสาคร ไม่มีวันถึงฝั่งได้ หลวงพ่อครับ ผมอยากทราบคำแปลของคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรครับ หลวงพ่อจะกรุณาแปลให้ผมฟังได้หรือเปล่าครับ ผู้อ่อนวัยกว่ายังสนใจเรื่องคาถา ได้สิ ถ้าเป็นแต่ก่อนผมคงแปลไม่ได้ เพราะไม่เคยเรียน แต่หลังจากที่ผมบรรลุธรรม ผมอ่านออก แปลได้ พูดได้ตั้ง7 ภาษา ผมเองก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น มันเป็นประสบการณ์เฉพาะตัว อย่างนี้นี่เอง พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ธรรมะเป็นปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ สิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ผมได้ประจักษ์ในความอัศจรรย์ของธรรมะด้วยตัวเองแล้ว คุณก็คงได้ประจักษ์ด้วยตัวเองแล้วเช่นกัน มิฉะนั้นคงเข้ามานั่งตรงนี้ไม่ได้ จริงไหม จริงครับ ผมต้องขออภัยที่เข้ามาโดยที่ลูกศิษย์หลวงพ่อไม่เห็น ผมต้องการสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ โดยไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าเขาไม่มีประสบการณ์แบบเดียวกัน ก็จะคิดไปว่าผมกับหลวงพ่อเพี้ยน คนสมัยนี้เขาตัดสินกันง่ายๆนะ อะไรที่เขาทำไม่ได้อย่างเรา เขาก็จะลงความเห็นว่าเราเพี้ยน จริงของคุณ ถ้าเขามานั่งฟังอยู่ด้วย ต้องคิดว่าเราสองคนเพี้ยนอย่างแน่นอน เอาละคุณอยากรู้คำแปลของคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร ผมก็จะแปลให้ฟัง แปลโดยอรรถนะ ถ้าโดยพยัญชนะ ผมคงไม่ถนัด ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ผมไม่ได้เรียนมา เท่าที่สามารถแปลโดยอรรถได้ ก็นับว่าอัศจรรย์แล้ว ผมจะแปลทีละ2 วรรคนะ แล้วท่านจึงแปลโดยความและท่านพระครูก็จดบันทึกไว้ทุกถ้อยคำ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระมหาเถระผู้เป็นอริยเจ้าองค์ใด เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา ผู้บรรลุปฏิสัมภิทา พุทธสาวกผู้ได้วิชาสาม มีเมตตาต่อคนทั้งหลาย เป็นวิหารธรรม พระมหาเถระผู้ชำนาญในการสั่งสอน ดำรงชีวิตอมตะ ยินดีในการอยู่ป่าคือถ้ำ พระมหาเถระองค์นั้นมีนามว่าอุตระ อันพวกเราบูชาอย่างยิ่ง เพราะอาศัยคุณธรรมในองค์ท่าน ชักชวนพวกเราประกอบกุศลทั้งหลาย ท่านให้ความรักพวกเราเหมือนบุตร แสดงมรรคและผลเท่านั้น พระธาตุของท่านส่องประกายดังเพชร พระมหาเถระอุบัติขึ้นในโลก และทำประโยชน์โดยส่วนเดียวด้วย นับเป็นบุญลาภของพวกเรา อันหาประมาณมิได้ พวกเราจะกระทำตามคำสั่งสอนของท่าน อันเป็นยอดสุภาษิต อันหนึ่ง พระมหาเถระนามอุตระ เป็นที่เคารพบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะกราบไหว้บูชาคุณของพระอุตระตลอดกาลทุกเมื่อ ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาเถระ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ เป็นอย่างไรบ้าง ผมแปลพอใช้ได้หรือเปล่า ดีทีเดียวครับ ทำให้ผมรู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรมากขึ้น ผมจะไปรายงานท่านตามที่ได้ทราบจากหลวงพ่อนะครับ แต่ว่าท่านก็ให้ผมทำการบ้านเกี่ยวกับหลวงพ่อไปส่งท่านด้วยเช่นกัน ข้อนั้นผมรู้แล้ว ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นั่นแหละ ว่าคุณจะต้องทำการบ้านเกี่ยวกับผมไปส่งท่าน ส่วนการบ้านที่เกี่ยวกับท่าน ผมสมัครใจทำเอง โดยที่ท่านไม่ได้สั่ง คุณก็ช่วยเอาไปส่งด้วยก็แล้วกัน ผมอยากรู้ว่าท่านจะว่าอย่างไร ผมเองก็อยากรู้เช่นกันครับว่าท่านจะว่าอย่างไร นั่นสิ เราสองคนเกิดอยากรู้เรื่องเดียวกัน ก็แปลกดีนะ เขาเรียกว่าแปลกแต่จริงนะครับหลวงพ่อ เอาเถอะเอาเถอะ จะแปลกหรือจะจริงอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าคุณน่าจะลงมือทำการบ้านได้แล้ว ประเดี๋ยวจะดึกจนเกินไป หลวงพ่อเกษมเตือน ครับ ถ้าเช่นนั้น ผมก็ขอกราบเรียนถามประสบการณ์การบรรลุธรรมของหลวงพ่อครับ ผมอยากทราบว่าจะเหมือนกับประสบการณ์ของผมหรือไม่ ท่านพระครูลงมือทำการบ้าน คงไม่เหมือนกระมัง ผมว่าสิ่งที่เกิดกับผมคงไม่เหมือนกับใครในโลก เรื่องของประสบการณ์ทางจิตนั้น ผมว่าคนหนึ่งก็แบบหนึ่ง 10 คนก็10แบบ ไม่เช่นนั้นจะมีพระสาวกที่เป็นเอตทัคคะเกิดขึ้นในโลกหรือ จริงดังที่หลวงพ่อพูด โบราณท่านจึงว่าไม้ไผ่ต่างปล้อง พี่น้องต่างใจ ไม้ไผ่ลำเดียวกัน แต่ละปล้องยังสั้นยาวไม่เท่ากัน พี่น้องคลานตามกันมายังต่างจิตต่างใจกัน ผมลืมนึกถึงข้อนี้ นิมนต์หลวงพ่อเล่าต่อเถอะครับ หลวงพ่อเกษมจึงตั้งต้นเล่าว่า การบรรลุธรรมต้องเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะท่านพระครู เราต้องยอมตายจึงจะได้ธรรมะ ผมจึงเห็นด้วยกับคำกล่าวที่ว่า มรรคผลนิพพานอยู่เลยความตายไปนิดเดียว ครับหลวงพ่อ ข้อนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอนผมปฏิบัติอยู่ในป่าดงพญาเย็น ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าผมยอมตาย แล้วก็เกือบตายจริงๆ แต่พอผ่านความตายไปได้ มันโล่งไปหมด สุขจนพรรณนาไม่ถูก ทำให้ผมระลึกนึกถึงพระพุทธวจนะ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี หลังจากผ่านความเป็นความตายมาได้ ก็พบกับความสุขที่เป็นอมตะ ผมว่าคุ้มนะครับ นั่นสิแต่เชื่อไหมว่าที่คุณกับผมประสบก็ยังไม่หนักหนาสาหัส เท่ากับพระชนะเถระ กับพระโคธิกะเถระ เพราะพระเถระทั้งสององค์นี้ ท่านถึงกับใช้มีดโกนเชือดคอของท่านเองเพื่อแลกกับการบรรลุอรหัตตผล หรือครับเรื่องราวเป็นอย่างไรครับหลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังเพื่อประดับความรู้ด้วยเถอะครับผมยังอ่อนเรื่องปริยัติ ผมเองก็ไม่เก่งกาจเรื่องปริยัติหรอกท่านพระครู แต่ไม่รู้เป็นยังไง หลังจากที่ผมบรรลุธรรม ผมก็เก่งปริยัติจนตัวเองก็ยังแปลกใจ นี่เป็นการบ้านที่คุณต้องทำส่งหลวงปู่เทพโลกอุดร ช่วยสืบหาสาเหตุหน่อยเถอะว่า ทำไม ผมจึงเป็นเช่นนี้ ครับผมจะพยายามทำการบ้านข้อนี้ให้เสร็จ ขอความกรุณาหลวงพ่อเล่าเรื่องพระชนะเถระกับพระโคธิกะเถระเถอะครับ เห็นท่านพระครูอยากฟังหลวงพ่อเกษมจึงเล่า เรื่องมีอยู่ว่า พระโคธิกะเถระท่านเพียรพยายามในการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อให้บรรลุอรหัตผล ขณะนั่งปฏิบัติอยู่ เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นจวนจะบรรลุแต่แล้วก็กลับลดลง ขึ้นแล้วก็ลดลง เป็นอย่างนี้ถึง6 ครั้ง ท่านจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ญาณไม่ลด จึงถือมีดโกนไว้ในมือพอครั้งที่7ขณะญาณขึ้นสูงสุดท่านก็ใช้มีดโกนเชือดคอท่านเองซึ่งก็ปรากฏว่า ท่านได้บรรลุอรหัตตมรรค อรหัตตผล ตอนลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลังจากที่ท่านกระทำอัตตวินิบาตกรรม พระพุทธองค์เสด็จมาและทรงพยากรณ์ว่า พระโคธิกะเถระ บรรลุอมตะธรรมขณะสิ้นใจ พอดี กรณีของพระชนะเถระก็คล้ายๆกัน ในอรรถกถาพรรณนาไว้ว่า ขณะที่ท่านกำลังจะสิ้นลมก็เกิดความสังเวชใจว่า ท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยะ เป็นเพียงพระปุถุชนเท่านั้น แล้วท่านก็ใช้ความสังเวชใจ มาเป็นอารมณ์กรรมฐาน เจริญวิปัสสนาญาณ และบรรลุอรหัตตมรรค อรหัตตผลตอนขาดใจพอดี ถ้าพระเถระสององค์ไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์คงต้องไปตกนรกนะครับเพราะเท่ากับเจตนาฆ่าตัวตาย ท่านพระครูลงความเห็น นั่นสิ ผมว่าท่านเสี่ยงมากเกินไป โชคดีที่บรรลุไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นอย่างที่คุณว่ามา พระชนะเถระเป็นองค์เดียวกับพระชนะที่เคยเป็นคนสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะหรือเปล่าครับ คนละองค์ องค์หลังท่านดื้อว่านอนสอนยาก เรียกว่า ขาโสวจัสสตา อันเป็นมงคลข้อที่28ในมงคล38ข้อ พระพุทธองค์มีรับสั่งให้ลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะ ตอนหลังท่านจึงรู้สำนึก และเดินทางรอนแรมไปหาครูบาอาจารย์ให้สอน แต่เพราะความดื้อรั้น และทรนงของท่าน ทำให้ไม่มีใครอยากสอน หรืออยากเสวนาด้วย ในที่สุดท่านเดินทางไปถึงเมืองโกสัมพี และได้พบกับพระอานนท์ ซึ่งพำนักอยู่ที่โคสิตาราม พระอานนท์ท่านมีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงยอมสอนให้ เพราะตอนนั้น ท่านก็บรรลุอรหัตผลแล้ว คุณรู้ไหม พระอานนท์ท่านบรรลุอรหัตผลตั้งแต่เมื่อไร ผู้เล่าถามผู้ฟัง หลังพุทธปรินิพพาน3 เดือนครับ ถูกแล้ว พระชนะท่านดื้อดึง มีทิฏฐิมานะมาก จึงไม่สามารถบรรลุอรหัตผล ในช่วงที่พระพุทธองค์ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ ต่อเมื่อมาพบกัลยาณมิตรคือพระอานนท์ท่านจึงสามารถบรรลุธรรมสูงสุดได้ หลังจากที่ปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ คุณเห็นหรือยังว่า โสวจัสสตานั้น มีความสำคัญมาก ผู้ที่จะบรรลุอมตะธรรม จะต้องเป็นคนว่านอนสอนง่าย ครับหลวงพ่อผมเห็นแล้ว ทีนี้ก็ขอนิมนต์หลวงพ่อเล่าประสบการณ์การบรรลุอมตะธรรมของหลวงพ่อเถอะครับ ก็อย่างที่พูดมานั่นแหละว่า จะต้องเอาชีวิตเข้าแลก แต่ก่อนอื่น ผมขอถามคุณก่อนว่า อะไร หนักในโลก นี่เป็นคำถามที่พระพุทธองค์ทรงใช้บ่อยที่สุด ผมขอตอบว่าขันธ์ห้าหนักในโลกครับ แล้วผมก็มีประสบการณ์มาแล้ว ตอนปฏิบัติอยู่ในป่าดงพญาเย็น ขนาดเปลือกตาของผมยังหนักจนลืมไม่ขึ้น รู้สึกเหมือนถูกหินทับไว้ ถูกแล้ว ผมก็กำลังจะบอกคุณว่า ตอนที่สภาวะธรรม ขึ้นสูงนั้น ศีรษะของผม หนักราวกับภูเขาสัก10 ลูกมาทับไว้ มันหนักและเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับจะระเบิด ผมก็ท่องในใจว่า อดทนหนอ อดทนหนอ แต่ความหนักและความเจ็บปวดรวดร้าว ก็ไม่เบาคลาย พอรู้ว่าจะทนไม่ไหวแล้ว ผมก็กลั้นใจพูดกับตัวเองว่า ตายเป็นตาย เท่านั้นแหละ ศีรษะผมระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ดังในความรู้สึกของผมนะ มันดังสนั่น ราวกับภูเขาไฟระเบิดนั่นเทียว ผมเจ็บปวดสุดขีด แล้วก็เห็นลำแสงสีรุ้ง พุ่งออกมาจากศีรษะผม เห็นในนิมิตนะครับ ไม่ได้เห็นด้วยตา พอสายรุ้งพุ่งออกมา ผมก็เย็นซาบซ่านทั่วสารพาง จิตบอกว่าผมบรรลุอมตะธรรมแล้ว จิตบอกอย่างนี้ แต่ปัญญาบอกผมว่า ผมได้บรรลุปฏิสัมภิทาสี่ ได้แก่ อัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถ ธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในนิรุตติ ปรีชาแจ้งในภาษา รู้ศัพท์ถ้อยคำบัญญัติและภาษาต่างๆ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ปัญญาบอกผมอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้น ผมก็ทดสอบตัวเอง โดยให้ทหารเรือที่เขาพูดได้หลายๆภาษา มาพูดกับผม คุณเชื่อไหม เขาพูดภาษาอังกฤษมา ผมก็เข้าใจ และพูดกับเขาได้ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาเลียน ภาษาจีน ภาษาโปรตุเกส และภาษาฮินดี รวมทั้งสิ้น7ภาษา ไม่รวมภาษาไทยที่ผมพูดได้อยู่แล้ว มันก็น่าแปลกนะครับท่านพระครู แปลกมากเลยครับเป็นอันว่าผมทำการบ้านเสร็จแล้ว ทีนี้คุณก็เล่าประสบการณ์ของคุณให้ผมฟังบ้าง นึกว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นิมนต์ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงเล่าประสบการณ์การบรรลุธรรมของท่านให้หลวงพ่อเกษมฟัง ค่ำคืนนั้นพระอริยะเจ้าทั้งสององค์นั่งสนทนาธรรมกันอยู่ตลอดราตรี ธรรมะที่ท่านนำมาสนทนากันนั้นไม่ใช่โลกิยธรรมหากเป็นโลกุตระธรรม